สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนโหลด แอป AIS Play แล้วก็วิธีการใช้ครับ ให้เข้าครั้งแรกให้เข้าไปใน Play Store แล้วให้เขียนว่า AIS Play นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็ไม่ต้องสนใจนะเอาเรื่องอันแรก นะครับ พอโหลดรอแป๊บหนึ่งนะ นี่นะ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ รอสักพัก
ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่คณะจิตรกรรมมหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะภาพบรรยากาศของวันนี้เป็นภาพบรรยากาศของการรวมใจ
นาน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 
ศิลปินที่ทำหน้าที่ในสิ่งที่ตัวเองถนัดตามความสามารถของตนเอง ซึ่งก็ตรงกับพระบรมราโชวาทในส่วนหนึ่งที่
นานจังเลย
ได้ทรงให้ไว้
โอเคใกล้เสร็จแล้ว
มีหน้าที่ที่จะทำ
90 100 ES
แล้วก็ความสามารถ วันนี้สามารถแสดงถึงพระบรมราโชวาทในวันนั้นได้เป็นอย่างดีทุกท่านทำหน้าที่สื่อ
นี่การติดตั้ง AIS Play ส่วนนี้ไม่เกี่ยว
ได้เป็นอย่างดีผ่านความสามารถของทุกคนค่ะ
เออ อึบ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  อึบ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  โอ้ยนาน เฮ้ยกดผิดกดผิด กดผิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา กำลังติดตั้งโอ้ ยังไม่เสร็จ ทำไมมันนานอย่างนี้ เอามาละ ให้เข้าไป ใน AIS Play พอเสร็จก็ ขอย้ำนะครับว่า ต้องเป็นลูกค้าของ AIS เท่านั้น นี่ มาเสร็จแล้วก็ โอ้ย ก็จะมีโหมดของน่ารัก
ในการที่ประเทศจะเดินหน้าได้
ทีวี
นี้นะคะ เราต้องอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือจากทุกภาคส่วน
แล้วก็ภาพยนตร์ ซึ่งเลือกได้
ภาคเอกชนรวมถึงภาคประชาชนเองที่จะมาร่วมไม้ร่วมมือ
ส่วนอันนี้ก็ยังดูไม่ได้เลย
ให้เกิด
เดี๋ยวกดเข้าให้ดู
ครั้งนี้ภารกิจในการสืบสานพระราชปณิธานเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท
นี่พอกดดูปุ๊บ มันก็จะโหลด
ตามหลักพระบรมราโชวาทที่เคยพระราชทานไว้ให้กับเราปวงชนชาวไทยทุกคน
นี่ผมก็โหลดไปโหลดมา นี่แล้วมันก็จะให้ลิงก์อิน ย้ำนะครับว่าเป็นลูกค้าของ AIS เท่านั้น เฉพาะ AIS ให้เปลี่ยนเป็นไทย แล้วก็ระบุเบอร์มือถือให้ใส่เบอร์มือถือของ AIS นะครับ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมล็อกอินแป๊บ แล้วก็จะมีพอใส่เบอร์เสร็จปุ๊บ ก็จะมีรหัสผ่านที่ข้อความส่งมาให้ เนี่ยรหัส OTOP ของผม 0866 แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วกดตกลง นี่เราก็ดูได้แล้ว นี่หายปลดล็อกอ่ะ ดู เนี่ย นี่ แต่ใช้เน็ตอยู่ ออกกี้อยู่พอดีเลย โอเค ก็ดูได้ละ โอเค งั้นก็จบการโหลดแล้วก็สอนอันนี้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย